ครับดีดี
สวัสดีก่อนครับวันนี้พายวัดออกงานนะคะ
ครับ เออเอา
แต่งตัวรอ
ไม่ท่วงไปทาง
แห่
เอา
งานแห่นะคะ
รถเราแหละ
เดี๋ยวหมวกไหม แก้วแก้วรถได้เจ้าสิ
แต่งตัว
โอ้ยโอ้ย
รอออกแห่นะคะ
โอ้ย เดี๋ยว
มากับป้าเพนะคะ
เราจะแย่มากเลยเพราะว่าเราคล่องมากเลย
งานแห่งานแรกบัวพายวัดหรือรายงานล่ะ
หลายงานแล้วงานบุญ
รายงานแล้วงานแห่บุญบวช
สามงานแล้วงานบุญ งานวัดอีกดิวัดอาจารย์
อืม
ชุดนี้ก็หลายงานแล้วชุดนี้แต่เป็นงานวัดอาจารย์
ออกงานรายงานแล้วพายวัด อืมอืมบ่แม่นรถเฮาได
เฮ้ยยี่ว่าไม่รถเท่าเลย ไปอยู่กับตึง โอ้ย
หันหน้าสวยๆ ไปบังหน้าเขา รองานรอ เจ้าของงานเขามาเรียก ไปแห่นะคะ
เอ้า ว่าอยากแล้วก็ยืนตากแดดแล้วหันยาเนี่ยมาหายังมันอยู่บนรถนะ
โอ้โหสั่งนะผมหอนแดดโอ้เดี๋ยวว่ามันหอนแดด
ว่าว่าแต่หน้ากันว่ากันผู้ใดจะไปอยู่ตากแดดที่จ้า
เจ้า เจ้าของก็บ่เอาหมวกมาเนาะ
อ้าว ใส่ทุบปากเขา
ตัวกัดมือไปอยู่สวนน้ำมือสังขาดดอก เขากัดมือลีแล้วจะมาเป็นอย่าง
โอ้ว่าสร้างเขา
เขากัดตู้เลย
สร้างเขา อยากเร็วสุดๆเลยกันว่าจะเขาเลยยกปุ๊บกัดปั๊บเลย
กัดปั๊บเลยแหละแล้วระวังตัวเรา
คือว่าเขายันเฮ็ดดี
ขยันขยันสั่งนะให้เรา สั่งหน่อย
เอาไว้
ไอ้เขาเลยเลี้ยงเขาเลยเลี้ยงนี่สั่งเขาเลยกัดกัดกัดปั๊บเลยเหรอ
คือแม่เขา
อาทวดนี่เคยอันนี้บ่
กัดเลยเดี๋ยวแม่เขา
อาทวดนี่ไว้ปันยังฮะ
ตู้โต้ได้ใหญ่ ตู้โต้ แต่ว่าเนี่ยอยู่เหรอ
กันว่า
ระวังตัว
ไม่เรียกกันแหละ มวยดาวมวยอีดาวอันลูกนั่นมวยดาวอีตัว ยิงกัน
นิ่งๆเนาะ ไอ้หน้าแต่นิ่งๆเนาะไม่เนาะ
เออพวกยิง
เอออย่าอย่าดีเขามากกันแล้วกันเมื่อ
โอ้ยยิงมาตีอะไรไปวะ
ไปกะวะ ก็เรียกไปแล้วนะคะ
สั่งตั้ง
ปาเพนำหน้านะคะ
โอ้ย
ไปได้
ไปเรื่อยๆครับเด้อ
ไปไปเป็นหยังดอก
ไปง่าย
อ๋อนี่
ทายกันยังยัน
อ๋อเหรอ
แค่ตุ้ยแม่
ม่วงแค่ทั่วรอดทั่วแดงเนี่ย
ไปก่อนเจ้าอันนี้
เจ้าของ ชาวบ้านอยากถ่ายรูปด้วยนะคะ
นี่ อ๋อ
แบ่งขายจะจกให้เขาได้รถ
เร็วเร็ว
เต้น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 พอได้ติ๊บ พ่อแม่เขาให้ติ๊บเต้นสวยๆ
เอาได้ได้ได้เร็วเอา
อืม เต้นพ่อแม่แม่เขาให้ ให้ติ๊บแน่จากสาวจากอันนี้เต้นให้แม่เขาเบิ้ง
เอาเดี๋ยว เขาอ่ะเนาะ
เต้นไว้เต้นให้แม่แม่เขาเบิ้งก่อนยกขา
เอา
ครับขอบคุณครับ
ยืมนะยี่สิบคือกันยืมยี่สิบ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวก่อน
เนาะพายวัดนี่โอ้คืออยากได้แห่ง
เฮ้ย
หวัดดีก่อนหวัดดีก่อน
ตายลงไปกันไหน
มานี่
เอา
นี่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 
เอา
นี่
เก็บมาเออ
เก็บก่อนนี่มันอยากได้กินนั่นกิน
เก็บ
มีแต่มะม่วงมี
เก็บจุด
เก็บเก็บมันอยากได้มะม่วง
เขาจะเอาม่วง
มีแต่มะม่วงไม่เอา
เอา
ให้กินก่อน
กินก้อนให้กินก้อนเขาดีอยากกินเออเขาดีอยากกินก่อน
อ่านี่อ่านี่เอามาม่วงให้ก่อน
เออเขาอยากกินเนอะ
ม่วงเดียวเด้
เออ
เอาเอาติ๊บเอาติ๊บให้
เอาเต็มมาเก็บเก็บมาเถอะดิกินแล้ว
เก็บกิน ครับขอบคุณครับ
เอาละ
ไม่มีแล้ว
มันบ่ยืดแล้วเนาะมันอยากกินนำคน
เอานี่เอา
เอาเก็บเก็บนี่ทุกทุกทุกบักม่วงเขาได้บักม่วงคุณ
เก็บมา เอ้ยแล้วแล้ว
ไงแหละมะม่วงนั่นแหละ
เก็บบักม่วงให้มันกินเนี่ยเออครับ
ม่วงเอาเนี่ย
เอออยากได้บักม่วง
แม่มันจะบักม่วง
ให้กินก่อนจังค่อยเก็บเก็บติ๊บ
เอา
เออเออนี่ท่านี่
ครับขอบคุณคร
เอาบันสูงเลยบนสูงเลยบน
บ บนสูงสวัสดีครับ
เอาบนสูง
เอาเอาก้อนอีกนั่น
เป็นเสียง
เก็บมา
เอา
เอานี่
แค่ถ่ายรูปกระถางตะกรวด
ให้วะ
บอยได้บ่ไทย
ช้างไง มาสู้
เอาเอาเก็บเก็บพุ่นพุ่นพุ่นเก็บทั้งพุ่น
เก็บมาเก็บมา เก็บเงินมาเก็บ เอาละ
ยายแจมสิให้
เอา
เอานี่
ให้เร็ว
เอาเงินน้ำยายแจม
มาเอาเงินมาให้มัน
เนาะ
มึงว่าอยาก
เออเก็บมาเลย
รอเก็บ
อยากเนี่ย
เอาเลย
เอาเก็บจุดมา
เก็บ
เดี๋ยวมา
จุดเก็บดีๆ
โอ้ยเนาะ เจ้ายานนี่ยัง
เอ
นี่แม่เจ้าก็ยานเจ้าสร้างน้อย
อ เอ
เอา
อมาถ่ายรูปบะ
โยนดีๆ
บ่ไทยข่อยไม่เบิ
เนี่ยเอฟซี
โอ้ลนแล้วลนแล้ว
ขอเงินเด้อ
เขาอยากถ่ายรูปด้วยนะคะ
เอามันนั่นให้มันถือไว้สั่นละให้มันถือไว้สั่นละเอา
อืม
แล้วมัน
เออ เจมเจ้ายานนี่ยังกระสั่งน้อย
เอานี่พร้อมแล้วพร้อม เอา บ่
เนี่ยเนี่ย
เก็บมาเออมันเก็บอะไรอยู่
พูดพูดคุณราคาสั่งพูดแล้วค่ะ
ถอยมาเก็บถอยถอยถอยเลย
ถอยให้เก็บ
เก็บแล้วเหยียบแล้ว
ถอย
ถอยถอย
อย่าเหยียบเอาออกเสียวให้
ถอยเก็บถอยเก็บให้
ถอยถอย
เก็บให้แน่
อย่าเตะเด้อบ่เตะ
บ่เป็นหยัง
เตะดอกเขาเฮงหู
บอ เจ้าของก็อยู่
ต้องย่านเขาดอก เออเขาก็อยากกินเงินกินมาได้
เก็บมา เก็บจูนมา
เก็บบนบน
ไอ้ก็ได้
เอาขึ้นไปขึ้นไปให้เจ้าของ
จูนไปจูนนั่นนะจูนนั่นน่ะ
เอ อ
เออนั่น
แม่นเนาะ โอ้ยมานี่
อ่าถอยเถอะ
ไป
มาเอาเงินให้สร้าง ไอ้หูความคือสั่งเลยว่ะแล้ว
เอาเอา
อืม
อ้าว
มามา
แล้ว เอาไปเลี้ยงบ่แมวไปเลี้ยงอยู่สุพรรณบ่
ติ๊บให้เพิ่นนี่
เนาะ
ให้เต้นให้เพิ่นเบิ่งเบิ่ง
นั่นเอาเบิดนา
แมว
อ้าว
นะ
ลงทุนนี่
ไปกินได้มะม่วงเลยอย่างเดียวเนาะฮะละครับ
ว่าต้องไปหามานี่ไทยให้
เออ
อ
เดี๋ยวกันเด้อนี่แม่มานี่ไทยให้
๋อควาย
หมดแล้วหมดแล้ว
เก็บมะม่วงให้เขากินเขาอยากกิน
นั่นเรียกคุณบอกว่าง
เฮ้ยกินแต่มะม่วงฮะละครับ
เออเก็บมาโยนให้กินแน่
เอ้ย
อ๋อ
อยาก
เก็บมะม่วงมาให้เขากินเนี่ยครับเออเขาอยากเขาอยาก
เจ้าอยู่บ้านไหนบ้านเบ่งบ่
บ้านตะกาง
บอกว่าบรรยากาศ
บ้านโอ้บ้านตะกร้างสิ
จ้า อันนั้นอยู่บ้าน โนนตะ
เอาไม่เก็บ
บ้านนี่ละ
ลาน
แม่นอยู่
บ้าน
นี่กำลังสวยงาม
พี่น้อง
นะครับ
คนบ่มีตอนนั้นมัน
อืม
เอาอะไรสิ
สวนคาน เออ
ก็มาซอยงาน
พี่ใส่เหล้า
อ้าวนี่
เพิ่น
พี่ใส่เหล้า
เขาว่าจับหูเลยเขา
อืม
เอาแมวบ่ต้องย่าน
นิ่ง
เออก็ยืนท้ายว่ะ
ดอก
นิ่งนิ่งเออเออครับนะ
นิ่งๆนั่นเออ
ยายตุ้ยเจ้าจะชอบมาวุ่นวายตอนข่อยถ่ายรูปได้
เออ
เอ้ยก็สิให้เขากินเนาะ
ยอดเขาเก็บให้เก็บคารากันเลยเออ
เอ้ก็เก็บข้างล่างก็ได้ปงไว้
ให้เขากินก็ได้กินก็มือก็ได้หลดเอา
ว่างไว้
ก็อยากให้กับมือ
กินก็มือหลดให้เขาป้อนเลย
อืม
ป้อนก็มือเขาป้อนเลย
อ่
พ่อ
ไป
า
ไปแล้ว
เหลืองเอาถอด
เออ
ไปเต้นให้เขาเบิ้งขอบคุณเขาก่อน
นี่หยังเนาะ
ครับเร็วครับไปดิครับไปดิครับ
สวัสดีครับครับ ครับครับ
มามาหมดแล้วหมดแล้ว
สิขออหยังอีกขอมะม่วง
อ๋อ
เออเขาติดใจเด้เขาก็กินบักม่วงเนาะ
ขอมะม่วง
เขาได้กินบักม่วง
เนี่ยหมดแล้ว
ไปไปไป
ไป
ไปหมดแล้ว
ทำงานก่อน
ไปเต้ามานอนเล่นน้ำจักมือ
ให้ให้ให้สุพรรณครับไปเนี่ยเด้อนี่จักมือสองมือนี่
จ้ะ เออมาเอาโลด
คือไงวะไปเรียน ไปเรียนสุพรรณในยังไงเนี่ย
เอาไม่ได้ชวน
ยังคือบ่เอาให้มัน
ขอหัวทีนะขอหัวทีนะค่ะ
ขอบ้านเป็นขอบ้านเป็น
ขอประท่านเป็นยังกำลังเฮ็ดกำลังฝึก ชุดบวชนะคะนี่ ชุดเขาบวชเทไปบวชนะคะ
เอ๊ะ
มึงให้มันเก็บกินบักท่านนะนาย ร้านทองสุก น้อย สี่ห้าเชือกนะคะมาวันนี้ห้าเชือก
คือไอ้เรากับมันว่าไงเนาะอ้าว บริหารพี่ มันด้วยว่าไงวะเรื่องเลย
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ห้าปีหกปี
ตัวใหญ่น่ะจักพี่
เก่าครับ แล้ว
แล้วสร้างตู้ทำนี่นี่
คอยห้าสิบ
ใกล้ย่างไปทางใด
อ๋อ
บ่มีบ่ม่วงก็บ่ได้เก็บ
เอา น่า ขึ้นนะคะ น่ากินของ คือแล้วคือว่าบ่มีห่ม บ่ฮ้อนติ เน่เน่เน่ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ต่อคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ